เหมือนต้นไม้ตายอ่ะ
B B E 啊 D E D E
ถ้าหลงทางแชร์ location มานะครับ เดี๋ยวไปตาม
O A T
ดิ่งลง
นั่งผิดชั้นใช่ป่ะ
哦，泰国曼谷。
嗯，我也想去。
กล้องลายหมดเลย
呃，加一下吧，加一下吧，你加。啊，就这样加了起来。
กล้องมันลายหน้ากล้องมันลาย
ใช่ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็น
สาวจีนนะครับ นั่งมาด้วย ขอ
เขาขอ WeChat บอสอ่ะ
ขอ เออ ขอวีแชทเบอร์เออ
ไม่ไม่ไม่ให้นะเต็มใจให้นะ
เออ
คืออยากได้อยู่แล้ว แต่พูดไม่เป็น
เออ
ลายก็ได้ลายลาย
แชทเลยแชทเลย
ไลน์เขาไม่เล่นครับ
อ๋อลายไม่ได้เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอ๋อ
อ๋อเล่น WeChat อย่างเดียว
WeChat อย่างเดียว
เล่น WeChat
อ๋อ
WeSing เขาเรียก WeSing
ที่นี่ก็
อ๋อ
好棒，好吧，嗯，
อ๋อ WeChat WhatsApp ก็น่าจะได้นะที่จีนนี่ก็เล่น
加了，
WhatsApp นะ
可以可以，好了
เล่นไหม
ขึ้นไหมอ่ะ
，OK。
อืมก็แอดกันเรียบร้อย
แน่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 
那那那那那，
WhatsApp WhatsApp เล่นป่ะ WhatsApp เนี่ย WhatsApp ก็น่าจะเล่นนะ
感觉下来好快。
เล่นแต่น้อยครับ
น้อย
跟他们两个
是的，
ที่จีนที่จีนหลักๆคือเล่น WeChat แล้วก็เล่น
聊聊天，那那那那个叫什么？中场上的超无聊的，
เอ่อ QQ
เหมือนมาเลเซียมาเลเซียก็วีแชทส่วนใหญ่
อ๋อ QQ อ่ะเคยเห็นอยู่
QQ สมัยก่อนบ้านเราสนุก
好棒啊！
QQ อะฮะ